สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mitsubishi Pajero Sport ฮะคันนี้นะมาด้วยอาการเดี๋ยวให้หัวหน้าช่างแนะนำนะครับ
มาด้วยอาการปรับมาหน้าไม่ได้ครับเอนหลังได้อย่างเดียวครับ
ปรับเอนได้อย่างเดียวนะครับ
วันนี้ใช่ครับวันนี้แก้ไขแล้วครับ ปรับขึ้นหน้าได้ครับ เอนหลังได้ครับ เลื่อนถอยหลังได้เหมือนเดิมครับ
นะครับ โอเคนะครับ เรารับซ่อมนะครับ
ยกเบาะขึ้นได้ครับกดลงได้เหมือนเดิมครับ
เบาะ ไฟฟ้านะครับในรถทุกรุ่นนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหา อาการเบาะไฟฟ้าใช้งานได้ไม่ครบนะครับ เช่นเลื่อนได้นะครับ เลื่อนหน้าได้เลื่อนหลังไม่ได้นะครับ ปรับก้มได้ปรับเงยไม่ได้ ยกก้นได้นะครับ แล้วก็ปรับลงไม่ได้อย่างนี้เรารับแก้ไขนะครับ ใน Mitsubishi นะครับ Pajero Sport รวมถึง Isuzu นะครับ D-Max ที่เราเจอบ่อยนะฮะสำหรับใครที่เจอปัญหาเรารับซ่อมฮะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ